สวัสดีครับ มารับฟังเรื่องวรรณคดีอิเหนากันต่อนะครับในช่วงที่สองครับ หลังจากช่วงที่แล้วเกริ่นเอาไว้ว่านะครับอิเหนาจะมาขออนุญาตนางจินตราสำเร็จหรือไม่นะครับ ผลปรากฏว่าระหว่างทางนั่นเองอิเหนาก็เห็นสองสาวผู้งดงามที่ตามมาในขบวนโจรป่าปัญญีเนี่ยก็ให้รันจวนใจเหลือเกินนะครับ อดใจเกือบไม่ไหว อิเหนามีวิธีแก้เคล็ดนะครับอิเหนาก็เรียกสังคามารตาเลยผู้เป็นน้องของนางมายารัศมี นะครับละไม้เหมือนพี่นางหนักหนาในวรรณคดีว่างั้นนะอิเหนาก็เอาน้องภรรยาในอนาคต <laughs> เอาน้องเมียคือนางสังนายสังคามารตาเนี่ยครับมานอนด้วยนะครับหยอกน้องแทนพี่ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอิเหนา จะได้แก้ความคิดถึงสองสาวไปพลางๆนะครับ พออิเหนาเดินทางมาจนถึงเมืองหมันหยาอิเหนาก็ยังปลอมตัวเป็นโจรอยู่ ยังไม่แสดงตัวให้เห็นซึ่งผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าวรรณคดีโบราณนี่ก็อีแค่เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนี่ท้าวหมันหยาจำว่าที่ลูกเขยไม่ได้เลยหรือ นะครับขุนนางทั้งเมืองนี่จำหน้าอิเหนากันไม่ได้เลยหรือ นะครับแต่ละครก็เป็นละครอย่าไปเอาจริงเอาจังกันละครครับ ผลปรากฏว่าตามท้องเรื่องอิเหนาปลอมตัวมาเป็นโจรใครก็สู้ไม่ได้นะครับกรมการเมืองหมันหยาบอกยอมแพ้โจรเถอะ นะครับท้าวหมันหยาไม่รู้ทำไงทำเหมือนสองเท้าน่ะถวายลูกสาวให้โจรเลยอิเหนาได้คิดได้ยินอย่างนั้นพอรู้ว่าจะถวายลูกสาวให้โจรแค้นแหม นางจินตลาที่เราหลงรัก น้อยเนี่ยท้าวหมันหยาจะยกให้โจรได้ไงอิเหนาก็เลยความแตกแสดงตัวออกมาก็เลยเข้าเมืองเป็นที่ happy ending นะครับแต่พออิเหนาจะสู่ขอ ท้าวหมันหยาก็บ่ายเบี่ยงทำอย่างงู้นอย่างนี้เพราะรู้แล้วว่าท้าวกุเรปันผู้พ่ออิเหนาต้องไม่ยอมด้วยเมืองหมันหยาเป็นกษัตริย์ต่างวงนะครับไม่ใช่วงอสัญญาแดหวาที่เป็นวงเทวันด้วยกัน นะครับท้าวหมันหยาก็กลัวลูกสาวจะไปเป็นเมียน้อยเขาว่างั้นเถอะนะครับแต่ <laughs> แม่ของนางจินตลาเปิดช่องทำไม่รู้ไม่ชี้ ให้ท้ายว่าที่ลูกเขยให้ลอบเข้าหานางจินตลา นะครับก็ได้สมใจอิเหนา นะครับได้นางจินตลามาครองเพราะผู้ใหญ่รู้เห็นเป็นใจนะครับทำไม่พูดไม่ยกให้แต่ปล่อยให้ทำตามอำเภอใจ <laughs> นะครับครั้นอิเหนาได้กับนางจินตลาเรียบร้อยแล้วอิเหนาก็ทำตัวเป็น ผู้ชายที่ดีในยุคอดีตคือขออนุญาตนางจินตลาเนี่ยว่าระหว่างทางก็มีเจ้าเมืองนะเขาพาลูกสาวมาให้อีกสองคนก็จะมาขออนุญาตซะหน่อยจะว่าอะไรไหม ผลปรากฏนางบุตรนางจินตลาครับดีอกดีใจมากมายอีเหนาให้ความเกรงใจยกย่องเขาเป็นเมียเอกอนุญาตเฉย <laughs> นี่คือค่านิยมในยุคอดีตซึ่งปัจจุบันถ้าขืนใครทำตัวอย่างอีเหนามาเที่ยวขออนุญาตภรรยาว่าพี่ยังมีอีกสองคนตามมาขออนุญาตได้ไหมสงสัยพูดไม่ทันจบประโยคเห็นจะจบชีวิตตรงนั้นนะครับแต่สมัยโบราณนี่เขาถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้หญิงเป็นอย่างยิ่ง นางจินตลาก็ดีอกดีใจมากอนุญาตให้สองสาวมาเป็นทีมงานเดอะแก๊ง <laughs> เป็นภรรยาอีเหนาด้วยกัน นะครับดูเหมือนชีวิตจะมีความสุขดีแล้ว แต่มันไม่สุขตรงนี้สิ ตรงที่นะครับ ท้าวดาหาว่าที่พ่อตาในอนาคตพ่อของนางบุษบารู้เรื่องเท่านั้นเองให้เคืองแค้นมากนะครับท้าวกุเลปันผู้พ่ออีเหนาเรียกอีเหนากลับเมืองโดยด่วนต้องไปแต่งงานกับนางบุษบาคู่มั่น ทิ้งนางจินตลาไว้นั่นแหละ ว่าแล้วอีเหนาผู้กำลังอยู่ในช่วงแห่งความรักไม่ได้รักแค่จินตลาอย่างเดียวทางแถมอีกสองสาวด้วยครับมายารัศมีกับสการวตี ผลปรากฏว่าอีเหนาไม่ยอมจากเมืองหมันหยาแถมอีเหนายังตอบ พระราชสารไปว่าถ้าใครรักนางบุษบาก็ยกให้เขาไปเถอะ อีเหนามีภรรยาแล้วคือจินตลาไม่ต้องการใครแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าโอ้โหพอท้าวดาหารู้แค้นใจมากท้าวดาหาอาว่าที่พ่อตาเลยประกาศไปว่าใครยกขบวนมาขอนางบุษบาคนแรกยกให้เลย นะครับ เหตุก็มาเกิดที่ว่านะครับ จรกาซึ่งเป็นท้าวต่างเมืองนะครับว่าง่ายๆคือเป็นกษัตริย์บ้านนอกนั่นแหละหน้าตาก็ไม่งดงามนะครับผมหยิกพักเพรียงนะครับคือหัวหยิกหน้าเสี้ยมนะครับรูปร่างกำยำล่ำใหญ่ นะครับวรรณกรรมเรื่องอีเหนาบอกรูปร่างอย่างไพร่ใช่ผู้ดีนะครับ คนในครั้งรัชกาลที่สองเขามองว่าคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับแบบที่สาวๆสมัยเนี้ยเขาโอ้ยกรี๊ดกันนักกรี๊ดกันหนานะครับเห็นซิกแพคอ่า seven pack อะไรของเขาเนี่ยนะครับ คนสมัยโบราณที่แต่งวรรณกรรมเรื่องอีเหนาเนี่ยเขามองว่า ไม่ใช่คนหล่ออะนะครับมันต้องอรชรอ้อนแอนทั้งอินทรีย์ผู้ชายงามในยุคอดีตคือคนที่ไม่มีกล้าม นะครับบอบบางอ่อนแอนเพราะมันเป็นการแสดงภาวะของคนที่ไม่ใช้แรงงาน มันเป็นภาวะของพวก เจ้าขุนมูลนายเป็นเจ้าเป็นนายไม่ต้องใช้แรงอะไรมากผอมๆขาวๆเดินเหมือนจะปลิวลมรบเก่งนี้เพราะด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ใช้กำลัง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าใครกำยำเติบใหญ่นี่เดินขากลางเป็นนักมวยปั้มแขกนี่ว่ารูปร่างอย่างไพร่ใช่ผู้ดี ซึ่งจรกาก็เป็นแบบนั้นแต่จรกาตูรูปชั่วตัวดำเนี่ยก็อยากได้เมียสวย ให้ช่างเที่ยวไปวาดเจ้าหญิงงามๆทั่วแคว้นแดนชวา หนึ่งในช่างที่ส่งไปก็ไปแอบวาดรูปนางบุษบาได้มาสองรูป ทีนี้เทวดาประจำตระกูลนะครับ นะครับ ซึ่งดูแลกษัตริย์วงเทวัน เทวดาประจำตระกูลนี่เห็นแล้วอีเหนาผู้เป็นพระหลานนี่ทำไม่ถูกไม่ต้องต้องดัดสันดานมันซะหน่อย เลยลักรูปของช่างเขียนไปเนรมิตให้รูปน่ะลอยลมไปตกกลางป่า นะครับมีเจ้าชายหนุ่มที่ไปออกล่าสัตว์ซึ่งเป็นเจ้าชายต่างเมืองเหมือนกันแต่อันนี้รูปงามนะครับชื่อวิยาสกรรมไปเห็น นะครับวิยาสกรรมไปเห็นรูปนางบุษบาเนี่ยโอ้โหนะครับวิยาสกรรมเนี่ยแค่เห็นรูปนางบุษบาเนี่ยถึงกับ นะครับส่วนซบสลบบนภาชีเลยนะครับ